เดี๋ยวเรามาทดลองตัดหญ้าด้วยเครื่องตัดหญ้าไร้สาย หกสิบ โวลต์กันนะครับ ว่าจะแรงมากน้อยแค่ไหนมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบตัดหญ้าบริเวณนี้กันนะครับ ที่แปลงผักของคุณอภัย หญ้าค่อนข้างหนาเลยทีเดียว มาเริ่มกันเลยครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบใช้งานเครื่องตัดหญ้าไร้สาย หกสิบ โวลต์ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัดหญ้าได้ดีมากเลยครับ ตามคลิปที่เพื่อนๆได้เห็นเลยสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะไม่สะดวกในเรื่องการตัดหญ้าเท่าที่ควรนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสกลับบ้านสวนที่ต่างจังหวัดนะครับ จะนำเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ไปใช้งานแบบ เต็มที่ใช้งานหนักเลยในที่สวนของผมนะครับ ซึ่งหญ้าเยอะมาก ซึ่งพ่อผมใช้เครื่องตัดหญ้าที่เป็นเครื่องยนต์อยู่ แล้วก็เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้า DC สิบสอง โวลต์ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ สองเครื่องนั้น แล้วผมจะเอาตัวนี้นะครับไปเสริมทับให้กับคุณพ่อนะครับ และผมจะถ่ายคลิปกลับมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในเครื่องตัดหญ้าไร้สาย หกสิบ โวลต์ตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก่อนจบคลิปวันนี้นะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ช่วยกด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่กำลังสนใจในเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ